ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป นี่ครับช็อตนะครับ กระแส standby มาแล้วนะครับ หกสิบสามมิลลิแอมป์ อ่า ยู เอส บี tester ลองแล้วนะครับ มาดูว่าขึ้นภาพไหมสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์วันนี้มาซ่อมโน๊ตบุ๊ก ASUS โมเดลดูตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เป็นโมเดล FX ห้าศูนย์สี่ จี อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องของท่านลูกค้านำมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป นี่ครับช็อตนะครับ เมนบอร์ดช็อตเลยนะครับ ชุดจ่ายไฟหลักช็อตช็อตเต็ม max นะครับ สำหรับภาษาช่างเป็นเครื่องของคุณนัทนะครับ ลูกชายคนโปรดของคุณลุงชายนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ไปดูกันเลยผมได้แกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ เกาะเมนบอร์ดออกมา มีคราบฝุ่นนะครับอยู่เยอะมากนะครับตำแหน่งตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คกันนะครับว่ามีจุดไหนเสียบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวทำความสะอาดกันก่อนนะครับว่า ใช่ไหมนะครับ ที่ฝุ่นสกปรกเดี๋ยวลองลองไล่กันก่อนนะครับ ผมได้ทำการจัดเรียงระบบไฟให้แล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นที่ ระบบไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะ test กันก่อนว่าเปิดติดไหม นะครับ เดี๋ยวผม เสียบกระแส standby ให้เพื่อนๆดูก่อน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ผมได้เอาตัวเสียออกก็เปลี่ยนตัวดีเข้าไปใส่แล้วนะครับ นี่ครับ กระแส standby มาแล้วนะครับ หกสิบสามมิลลิแอมป์ เดี๋ยวเราลองประกอบก่อนนะครับว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ ผมได้ทำการประกอบเครื่องนะครับ เพื่อ test อันนี้ผมใส่ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วย ใช้ supply ตัวเดิมนะครับ เสียบ supply แล้ว นี้ผมจะกด on เครื่องนะครับ ดูปุ่มก่อนนะครับ โอเค กดเปิดเครื่องเลย ครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่า ยู เอส บี tester ลองแล้วนะครับ มาดูว่าขึ้นภาพไหม นะครับ ภาพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบทุกชิ้นส่วนและเทสกันนะครับว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ไปกันเลยครับ ผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ supply ตัวเดิมนะครับ กดเปิดเครื่อง เครื่องจะช้าหน่อยนะครับ ยู เอส บี Tester ร้องนะครับภาพมา ผมถอดเลยนะครับ ยู เอส บี Tester ขึ้นภาพนะ บูตช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบธรรมดา เครื่องท่านลูกค้ารองรับ เอ็ม ดอท ทู นะครับเป็นแบบ เอ็น วี เอ็ม อี บูตเข้า โอ เอส นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ ดูคลิปของผมแล้ว รู้แล้วว่าเกิดประโยชน์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพง ช้าหน่อยนะครับ อันนี้ที่ช้าเพราะตัวเก็บข้อมูลนะครับ กับ โอ เอส โอ เอส นะมีผล สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนเหลือก็จะเป็นเกี่ยวกับ รอบของตัวเก็บข้อมูลเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็เลยช้า และของท่านลูกค้าก็เยอะเลยนะครับเป็น สิบหก จิก ครับ เป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen แปด ก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับ เครื่องนี้สรุปว่า โอ เอส เสียด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวในส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะ ติดตั้ง โอ เอส ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวในส่วนอื่นๆผมจะดูแลให้ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ โอ เอส ของท่านลูกค้าเสียนะครับแต่แต่ท่านลูกค้าจะ นำไปลงเองตอนนี้ผมบูต พี อี นะครับ เทสแล้วคีย์บอร์ดใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับแบตเตอรี่เก็บไฟ ในส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ Wi-Fi ลำโพงดังปกติครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ